Let it, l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 et it, bang, bang.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมบิวเพชรยนต์นะฮะ วันนี้มีรถสวยๆนะครับนะฮะรถแบบทรงพลังทรงพลังมาให้ชมกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น Toyota Hilux Revo นะฮะ 2.8 ตัว G นะครับเป็นขับ 4 นะฮะคันนี้เป็น4 wheel เรียบร้อยนะฮะเป็น 4x4 เนาะก็สำหรับคันนี้นะครับรถปี 19 นะครับเป็นรถปี 19 ไมล์วิ่งมาไม่ถึงแสนนะฮะไม่ถึงแสนสำหรับคันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ 879,000 บาทนะครับ เป็นรถ 4 ประตูขับ 4 นะครับ ตัวท็อปเนาะ มีหลังคาแคลิบอยติดมาให้ด้วยนะครับ แถมไปด้วย โอเค เดี๋ยวรายละเอียดตัวรถเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันเลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่กำลังสนใจหารถไว้ใช้งานนะครับ รถ 4 ประตูขับ 4 ยกสูงแบบนี้นะฮะ มีหลังคาแคลิบอยด้วยนะฮะ ก็รับชมกันไปเลยนะฮะ โอเคนะฮะสำหรับไฟหน้านะครับสำหรับRevo นะฮะปี 19 คันนี้นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเรียบร้อยนะฮะ มีไฟ daytime running light นะครับด้านบนแบบนี้นะครับสวยนะฮะรถสภาพสวยสมบูรณ์เดิมๆทั้งคันนะครับผมบอกไว้เลยเดิมๆทั้งคันนะฮะไฟหน้าเนี่ยกริปนะครับไม่มีร่องรอยถลอกอะไรไม่มีนะครับรอยแตกรายงานไม่มีแน่นอนรถปี 19 นะครับเป็นหน้าหล่อนะฮะคิ้วฝากระโปรงเป็นสีดำ สีดำเมทัลลิกแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเนาะนี่เงาๆแบบนี้เลยนะฮะกระจังหน้านะฮะขอบเป็นโครเมียมนะครับ ลายตรงกลางเนี่ยเป็น ขี้ปลา เป็นขี้ปลาเป็นสีดำเมทัลลิกแบบนี้นะครับสวยๆด้านล่างก็เช่นกันนะฮะกันชนนะครับสวยๆเลยนะฮะไฟตัดหมอกนะครับในกันชนเนาะเป็นแบบ LED นะครับไฟตัดหมอกมีครอบไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยสวยๆแบบนี้เลยเลขทะเบียนก็ได้เลขทะเบียนนี้ก็ไปเลยเป็นรถมือเดียวจากหน่วยงานนะครับเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงรถหน่วยงานเนาะสภาพสวยๆสีบรอนซ์เงินนะครับงามๆแบบนี้เลยนะฮะส่วนล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมาเลยนะฮะสำหรับคันนี้นะครับแม็กขอบ 17 นะฮะยางปี 22 เป็นยางใหม่ๆด้วย ยางปี 22 เลยดอกยางยังอยู่ร่องลึกๆกันแบบนี้สภาพสวยนะครับโครงสร้างไม่ต้องห่วงเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับเป็นรถของหน่วยงานมือเดียวจากป้ายแดงนะไว้ใจกันได้เลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะฮะสภาพสวยๆเม็ดอาร์ครอยซีล อยู่ครบหมดนะครับ Hilux 2.8 เนาะเครื่อง 2.8 นะฮะกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมมาพร้อมกับไฟเลี้ยว LED แบบนี้สวยงามเป็นตัวท็อปนะครับกุญแจเป็น smart keyless นะฮะมือเปิดก็เป็น smart entry นะฮะมือเปิดเป็นโครเมียมนะครับ4ประตูนะฮะ4ประตู นี่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวพาไปชมกันรอบคันนะครับไปกันทีละขั้นก่อน ในส่วนของประตูนะครับประตูเดิมๆไม่ได้เปลี่ยนมาหัวน็อตไม่เคยถูกไขนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับโครงสร้างของตัวรถเนาะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับ ในส่วนของโครงสร้างนะครับเสา A B C เดิมๆไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับรถของทางเพชรยนต์ทุกคันผมเน้นย้ำไว้เลยนะครับว่าทุกคันหลังคาเคลลี่บอยติดมาให้เรียบร้อยนะครับหลังคาเคลลี่บอยติดมาให้เรียบร้อยนะฮะสิ่งที่ผมจะเห็นมีตำหนิก็คือเป็นตำหนิของหลังคาตัวหลังคาเคลลี่บอยเองนั่นแหละครับอาจจะมีร่องรอยนะฮะ ร่องรอยของสี นะครับประมาณนี้ นะฮะแต่ สมบูรณ์นะครับแต่สมบูรณ์ไม่ได้มีรอยแตกอะไรเป็นสีนะครับเป็นสีถลอกสีกระเทาะอะไรพวกนี้นะฮะตรงนี้เราจัดการให้ได้ไม่ต้องเป็นห่วงมันเป็นที่หลังคาเคลลี่บอยเนาะมันไม่ได้เป็นที่ตัวรถนะครับตัวรถสภาพสวยสมบูรณ์เลย นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ กล้องมองหลังมีติดมาให้นะครับนี่เป็นตัวท็อปเนาะเป็นตัวท็อปก็ ออปชั่นมันสุดจัดอยู่แล้วนะฮะเป็น 2.8 ตัว G ตัวท็อปด้วยแล้วเป็นขับ4ด้วยนะครับ สวยๆโลโก้ตัว G อยู่ครบนะฮะอยู่ครบปกติหมดเลยนะครับมือเปิดโครเมียมนะฮะไฟเบรกนะครับ ประมาณนี้ในสำหรับรายละเอียดด้านท้ายนะครับ สวยสมบูรณ์แน่นอนนะครับรถปี 19 นะฮะไมล์ไม่ถึงแสนกับราคา 879,000 ได้เป็นรถ4ประตูยกสูงด้วยขับ4ด้วยนะครับนี่โลโก้นี่ไม่ได้ติดมันเล่นนะครับโลโก้ขับ4จริงๆนะครับเดี๋ยวพาไปดูด้านในตัวรถนะฮะว่ามันเป็นขับ4เนาะบางคันนะฮะบางคันถ้าเป็นรถบ้านเงี้ยบางคันเนี่ยติดสติกเกอร์มา4x4 แต่ไปดูจริงๆไม่ใช่นะครับไม่ใช่บางทีมันไม่ใช่บางทีเขาติดสติกเกอร์เล่นๆมานะครับนะฮะ ในส่วนของภายในเดี๋ยวผมพามาดูต่อเลยนะครับภายในแผงประตูนะครับเป็นสีดำนะฮะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับ สีเป็นสีเทาเมทัลลิกแบบนี้สวยๆนะครับมือเปิดโครเมียมนะครับมือเปิดโครเมียม กระจกปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างนะฮะปรับพับไฟฟ้าระบบ central lock นะครับเรียบร้อยอยู่หมดแล้วนะฮะเป็นปุ่ม Engine Start นะครับกุญแจเป็น Smart Keyless นะฮะกุญแจเป็น Smart Keyless ปุ่ม Engine Start มือเปิดข้างนอกก็เป็นSmart Entry นะครับนี่นะครับกดปุ่ม Push Start เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start เครื่องติดนะครับ ประมาณนี้เลยพวงมาลัย multifunction สองข้างแบบนี้นะครับตัวท็อปเนาะมาพร้อมกับ cruise control เรียบร้อย นะครับพวงมาลัยหนังเดิมจากโรงงานเลย สวยๆนะฮะสวยๆเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับเดี๋ยวเอาเบาะก่อนแล้วกัน <coughs> สำหรับเบาะนะครับนี่เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำตะเข็บออกแนวขาวๆแบบนี้นะครับ เบาะหนังเดิมสีดำจากโรงงานเลยนะฮะสภาพสวยสมบูรณ์นะครับไม่มีฉีกขาดไม่มีรอยแตกอะไรของเบาะเลยนะฮะสวยงามมากๆสมบูรณ์มากๆนะครับให้ดู รายละเอียด นะครับ สวยนะครับคันนี้สวยมากๆจริงๆนะฮะรถปีใหม่ๆด้วยไมล์ไม่ถึงแสนด้วยนะครับราคามันก็เลยจะดู สำหรับผมผมก็ว่ามันก็ดูแรงอยู่นะราคา 879,000 แต่มันก็คือราคาของรถขับ4อะครับขับ4ยกสูง4ประตูเนาะมันก็เป็นราคาประมาณนี้ ใช่แต่ถ้าเกิดเราฟังดูอย่างเงี้ย มันก็เหมือน มันจะดูแพง แต่จริงๆมันเป็นราคาของตัวรถอยู่แล้วนะครับขับ4ยกสูง ขับ4ด้วย4ประตูด้วยยกสูงด้วยนะครับมันก็ยิ่งมีราคากันไปใหญ่เลยนะฮะ จอสัมผัสนะครับจอเดิมจากโรงงานแน่นอนติดรถมานะครับเพราะเป็นตัวท็อปเนาะ จอสัมผัสกล้องมองหลังนะครับเดี๋ยว ขออภัยนะ <laughs> พูดไปเหนื่อยไป เดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเดี๋ยวระบบแอร์นะครับออโต้เรียบร้อยนะครับ 2.8 ตัว G นะฮะเกียร์ออโต้นะครับคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ มีโหมด Eco Mode มาให้นะครับ เกียร์ก็ เป็น manual ได้นะครับมีเกียร์ S นะครับประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็เป็นปุ่มปรับ ขับ4นะฮะขับ4 low ขับ4 high นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับหมุนเอานะฮะเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับเหยียบเบรกนะครับกดปุ่ม push start นะครับ นี่นะครับชึ่งชึ่งชึ่งติดเลยนะครับ หน้าจอนะครับ MIB นะครับดูเลขไมล์นะครับ 88,000 โลนะครับสำหรับคันนี้นะฮะปี อ้าวดูกันไปเห็นๆนะฮะ Revo นะครับ 2.8 ตัว G นะครับขับ4 879,000 รถปี 19 นะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ สวยๆนะครับมือเดียวนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะฮะเดี๋ยวให้ดูสำเนา มีสำเนาอยู่ เป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถหน่วยงานขออนุญาตนะครับ นี่นะครับ มือเดียวนะครับเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับ เป็นรถหน่วยงานนะฮะไมล์ 80,000 เองนะครับผมบอกไว้เลยใช้คำว่าเองได้เลยนะฮะไมล์ 80,000 กับรถปี 19 เนี่ยวิ่งน้อยมากๆนะครับด้านหลังนะฮะสวยสมบูรณ์นะครับ ดูด้านหลังนะครับ สวยสมบูรณ์เลยนะฮะ ไม่มีรอยฉีกขาดนะครับหลังคานะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับสมบูรณ์เลย สวยงามนะครับสวยงามนะฮะก็ประมาณนี้นะครับจอสัมผัสนะครับจอสัมผัสนะกล้องมองหลังเช็คดูได้นะครับ โอเคนะครับปกติหมดทุกอย่างนะฮะ สำหรับตรงนี้โอเคนะฮะก็ภายในก็จะประมาณนี้นะครับในออปชันของเขาก็เป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับจัดเต็มทุกอย่างนะฮะ cruise control นะฮะพวงมาลัย multifunction ปรับเสียงลดเสียงบลูทูธนะฮะรับสายรอสายได้หมดแล้วนะฮะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของ ด้านหลังตัวรถกันสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปดูที่เครื่องยนต์ต่อข้างหน้านะครับขออนุญาตดับเครื่องนะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบไม่รู้เมื่อกี้เปิดคลิปไปนี่เสียงแอร์ จะได้ยินกันบ้างหรือเปล่านะฮะเพราะว่า แอร์แรงเหลือเกินนะครับเป็นแอร์ออโต้นะฮะ โอเคสำหรับด้านหลังนะครับนี่สภาพสวยสมบูรณ์เบาะหนังเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เบาะหนังสีดำสวยๆนะครับแอร์ตู้หลังมีมาให้นะครับแอร์ตู้หลังเนาะ นี่ แอร์ตู้หลังมีมาให้เย็นสบายสะใจนะครับรถสวยๆสมบูรณ์มากๆนะครับปี 19 ไมล์ 88,000 นะฮะผมไม่รู้ว่า จะหารถสมบูรณ์เดิมๆแบบนี้ยากนะครับยากนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารีโว่ขับ4นะครับ4ประตูยกสูงไว้ใช้งานนะฮะคันนี้อย่าพลาดนะครับห้ามพลาดเลยจริงๆนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับมาดูกันต่อในส่วนของห้องเครื่องนะฮะเครื่องยนต์ห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์เป็น 2.8 ลิตรนะฮะเป็น 2.8 ลิตร 177 แรงม้านะฮะแรงหายห่วงนะครับของ Toyota ไม่ต้องห่วงเลยนะฮะรถแม่งสุดยอดแห่งความ พละกำลังนะฮะแล้วก็ทนด้วยนะครับทนมากๆนะฮะระบบเบรก ABS นะครับนี่นะฮะโครงสร้างรถเนี่ยเดิมๆเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับไว้ใจได้เลยนะครับวางใจกันได้เลยในรถของเพชรยนต์นะครับคานขวานะครับ สวยๆนะฮะไม่มีคดไม่มีเบี้ยวนะครับรถเดิมๆนะครับไม่มีตัดไม่มีต่อไม่กลับสีมาเลย นะฮะโครงสร้างรถเดิมๆนะครับ ประมาณนี้เลยนะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะฮะที่กำลังมองหารถไว้ใช้นะครับติดต่อมาได้เลยนะฮะน็อตนะครับแผ่นเพจอยู่ครบปกติหมดนะครับ ฝากระโปรงเดิมๆ สีเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คนี่กลมคมให้กันเห็นๆนะฮะ รถเนี่ยคันนี้ผมต้องบอกจริงๆนะครับว่าสวยจริงๆสวยเดิมเลยนะครับรถหน่วยงานเขาดูแลมามากประวัติศูนย์ตรงนะครับทุกระยะนะฮะสติกเกอร์เนี่ยติดมาหมดเลยครบหมดนะฮะไม่มีรอยลงไม่มีรอยลอกนะฮะ ตาปั๊มโตโยต้าก็ยังติดอยู่นะครับ นะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่สนใจเนาะ รถคันนี้นะฮะ Toyota Hilux Revo นะครับ เป็น 2.8 ตัว G ครับ4 ประตูยกสูงนะฮะก็ติดต่อผมเข้ามาเลยนะครับ 085-536-6287 นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรผมสามารถ add ไลน์ได้นะครับ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามได้นะฮะสำหรับราคาคันนี้นะครับ 879,000 นะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะฮะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ